มาชมแปลงหญ้าค่ะ แปลงหญ้าเนเปีย ของน้าเพิ่นปลูกใส่ในสวนทุเรียนเลย เลี้ยงงัวสองตัวปลูกหญ้าแบบหลาย ทุเรียนเพิ่นก็งามเดะค่ะ เพิ่นปลูกหญ้าใส่
เวลาเราถ่ายเป็นลักษณะนี้เราก็ใส่เพลงก็ได้เนาะ
อืม รอบนี้เกี่ยวไปหลายเติบ หญ้าเลางามอีหลี ต้นสูงใหญ่ประมาณ สองสามเมตรพู้นมั้งนี่ ต้นทุเรียนเพิ่นก็งามค่ะ เข้าไปเบิ่งทางใน อุ้ย หญ้าสูงแรง เกือบสี่เมตร งามค่ะ แปลงหญ้าเป็นตาออนซอน อันนี้หญ้าจินนี่ค่ะ จินนี่สีม่วง พู้นปลูกไปฮอดพู้น หญ้าจินนี่
เอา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 
ฝั่งนี้หญ้าหญ้าเนเปียค่ะ ปลูกหญ้าหลายอีหลี
พอแล้วล่ะ พอแล้วล่ะ
หญ้าเลาหลายแรง
ซูมสิ ซูมบ่ได้ กันสั่นเนาะ
ตาออนซอนเนาะ บ่ต้องย้านงัวอึดหญ้า